สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ครับ วันนี้ผมก็จะพาไปเดิน ดูปลานะครับ ปลาก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับเหลือไม่กี่ตัวนะครับ พรุ่งนี้ เช้าๆหัวจะไปดูอีกนะครับ นี่คือน้องหมาครับ ชอบนอนอยู่ฟางข้าวนี่ครับ หน้านี้หน้าเก็บเกี่ยวข้าวครับ เสียงรถ เกี่ยวข้าว ตัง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 กลางคืน นี่ครับวันนี้ก็แดดร้อนเหมือนเดิมนะครับ ใส่กับดักหนูบ่วงหนูก็ไม่ถูกนะครับ ข้าวก็จะสุกแล้วนะครับ นับวันก็ เริ่มเหลืองแล้วนะครับนี่ครับ ถ้าเกี่ยวไวถ้าสุกเร็ว ได้เกี่ยวไว ถ้าสุก ช้านะครับ ได้เกี่ยว ช้า ปลามันก็จะหมดแล้วนะครับหมาก็ ไม่ค่อยมา มีแต่ปลาหมอนะครับ หมามันไม่กินปลาหมอ เพราะว่ามันกลัว ก้างปัก ปากมันนะครับ มีอยู่นะครับ นี่ครับแต่ว่าไม่รู้เป็นปลาอะไร นี่ครับมีอยู่ นี่ครับ พรุ่งนี้เช้าผมจะมาแต่ดึกนะครับ ตอนดึกๆมางมเอา นี่ครับ เห็นปลาเน่าครับ เน่า นี่ก็ไม่มีครับหมดนะ อันนี้มาแล้วก็เหลือ มีปลาช่อนในนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวเห็นคลานอยู่ครับ ประมาณสองสามตัว เดี๋ยวผมไม่ได้ใส่บูทมา ก็เลยไม่ได้จับ อาบน้ำแล้วนะครับ นี่ครับ มีอยู่ครับ มันก็อยู่ในนั้นแหละครับ นี่ เห็นอยู่ประมาณสองสามตัวนะครับ คลานไปคลานมา นี่ครับ ตัวใหญ่อยู่นะครับ แต่พรุ่งนี้ตอนเช้ามาจะเจอมันหรือเปล่าไม่รู้ มันมีขี้โคลนครับ ผมก็เลยไม่อยากลง นี่ครับ สองตัว ประมาณสองสามตัวครับในนี้ คลานไปคลานมาอยู่ครับ เป็นว่าพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เช้า เดินดูข้าวครับ ข้างล่างก็ยังไม่ได้เกี่ยวเลยครับ ข้าวเจ้า นี่ข้าวเหนียวครับ ตัวเหลืองก็เหลืองนะครับ สุก นี่ครับ สุกแล้ว แต่ยังไม่สุกเต็มที่นะครับ กลางคืนก็เหมือนเดิมนะครับ เสียงจิ้งหรีดร้องเหมือนเดิม หมาเห่า อันนี้เป็นเถียงนาใกล้เคียงกันนะครับ ข้าวเจ้าตรงนี้ก็สุกแก่เต็มที่แล้วครับ หักนะครับ ใบแห้งหมดแล้วครับ กลับครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ